นี่คือการทำงานของศาสตร์แห่งเทอร์โมไดนามิกส์ ศาสตร์ของความร้อนที่เปลี่ยนเป็นพลังงานกล แรงผลักดันเบื้องหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรม
พลังงานความร้อนสามารถเปลี่ยนให้เป็นพลังงานเคลื่อนไหวได้ โดยการหมุนข้อเหวี่ยงหรือลูกสูบหรือกังหันเพื่อใช้ในการปั๊มน้ำ หมุนเครื่องทอผ้าให้ผลิตผ้าเป็นผืนออกมา หรือดันเรือให้แล่นไปในน้ำ ดันรถไฟให้เคลื่อนไปตามราง ทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ เคลื่อนไปให้ไกลที่สุดให้คุ้มกับเงินทำงานให้มากที่สุดจากเชื้อเพลิงที่ต้องใช้ไป คนจึงเริ่มศึกษาว่าเครื่องยนต์ความร้อนเครื่องจักรไอน้ำนั้นทำงานได้อย่างไรนะครับ
หนึ่งในผู้ทำการศึกษาก็คือนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อว่ารูดอล์ฟ คลอเซียส ผู้สร้างการค้นพบครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิกส์ กฎนี้กล่าวว่าในการแลกเปลี่ยนพลังงานใดๆ อย่างเช่นการทำให้น้ำร้อนขึ้นในเครื่องจักรไอน้ำ พลังงานบางอย่างมักจะสิ้นเปลืองไปอย่างเปล่าประโยชน์ คลอเซียสบัญญัติศัพท์ว่าเอนโทรปีเพื่ออธิบายว่าเหตุใดประสิทธิภาพของเครื่องจักรไอน้ำจึงมีจำกัดเพราะว่าพลังงานบางส่วนสูญเสียไปในกระบวนการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังงานกล นี่เป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่เปลี่ยนความเข้าใจการทำงานในด้านพลังงานของเรา
ไม่มีเครื่องยนต์ใดที่มีประสิทธิภาพเต็มร้อยเวลาที่ รถเคลื่อนไหว พลังงานที่เติมเข้าไปในรถ ในรูปของน้ำมันถูกใช้ไปมากแค่ไหนกับการขับเคลื่อนรถยนต์พร้อมด้วยตัวเราที่นั่งอยู่แค่ ร้อยละยี่สิบเท่านั้น แล้วที่เหลือไปไหน มันไปอยู่ที่การทำให้พื้นผิวถนนร้อนทำให้ยางล้อร้อนลูกสูบในเครื่องยนต์ร้อนขึ้น เสื่อมสภาพชิ้นส่วนผุพัง คิดแล้วก็น่าเศร้าในความสิ้นเปลืองของกระบวนการพวกนี้
ขณะที่กฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิกส์เป็นแรงผลักดันเบื้องหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรม